อืม
ห้องถัดมานะครับก็จะเป็นห้องแบบ 56 ตารางเมตรนะครับ ที่โครงการ VEHHA หัวหินนะครับ ห้องนี้จริงๆแล้วมันเป็นห้องแบบ 28 ตารางเมตร 2 ห้องนะครับ เอามา combine กันนะครับ feeling ของห้องเนี่ยก็จะมีความเป็น one bed เอ้ยมีความเป็น two bedroom นะครับ แต่ว่า สามารถที่จะกระจายฟังก์ชันได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ มาเริ่มจากส่วนแรกก่อนก็จะเป็น living room นะครับ living เนี่ยเพดานสูง 2.7 เมตรนะ แล้วก็ living เนี่ยเขาก็วางโซฟาเอาไว้ข้างหน้าตรงครัวนะ จริงๆมันเป็นการวางแบบกึ่งๆคอนโด เหมือนมาตากอากาศอะนะครับ ก็ให้ครัวมันใหญ่นิดนึงนะครับ จะได้ทำครัวเตรียมมาหงอาหาร มาแล้วก็เอามากินกันด้านนอกนะครับ พื้นที่ทานข้าวเนี่ยก็จะอยู่ตรงโซนระเบียงด้านนอกนะครับ ซึ่งระเบียงเขาก็ทำเป็นแบบ double skin เหมือนกัน ก็คือถ้าปิดหน้าต่างหมดเลยเนี่ย มันก็จะได้กลายเป็น พื้นที่ภายในห้องนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะเป็น outdoor นะ เพราะว่าเห็น Market Research เขาบอกว่าคนที่มาอยู่หัวหินเนี่ยอยากจะได้ระเบียงที่มันใหญ่ๆหน่อยเขาก็วางระเบียงใหญ่นะแล้วก็วางโต๊ะทานข้าวแบบสี่ที่นั่งไว้ได้นะครับ ส่วนระเบียงเนี่ยเนื่องจากมันเป็น 2 ห้องที่เอามารวมกันเนี่ย พื้นที่ระเบียงมันเยอะเนาะเขาก็วางเป็นเอาอะไรอะ outdoor bathtub ไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น bathtub แบบเท่ๆนะกลมๆอยู่ด้านนอกนะครับ ก็เวลาใช้ก็เนี่ยตรงเนี้ยตอนเนี้ยเปิดระเบียงไว้อยู่นะฮะเนี่ยเปิดระเบียงไว้ นะครับ ก็ให้พื้นที่ตรงนี้มันกลายเป็น outdoor นะ แล้วก็อาบน้ำไปดูวิวทะเลกันไป นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กเนี่ยหรือห้องอเนกประสงค์เนี่ยก็พื้นที่ก็ กลางๆนะไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ ตรงนี้เขาก็วางเป็นแบบเตียงเดี่ยว แต่อาจจะทำเป็นยก stage ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถมีบานเลื่อนนะ บานเลื่อนเป็นปิดกั้นได้ นะครับมีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านในนะ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ เป็น ห้องน้ำที่อยู่ตรง living นะครับ ก็จะมีการเจาะช่อง กระจกไว้นะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าแสงธรรมชาติเข้าได้ แล้วก็ เขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ยทุกมุมมองเห็นทะเลหมดนะ ก็จะห้องน้ำไม่มองเห็นทะเลได้ นะมีโซน shower มี สุขภัณฑ์นะ ก็เป็น ห้องน้ำไซส์มาตรฐานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ Master Bedroom เข้ามาก็ ตรงนี้วางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆเลยนะ ก็ห้องนอนเอาไว้นอนเฉยๆเลยแหละ จริงๆแล้วนะครับ เพราะว่า คือ ตัวห้องนอนเนี่ย มันจะเชื่อมกับ outdoor bathtub แล้วก็เชื่อมกับระเบียงนะครับ ก็นั่งเล่นที่ตรงนี้ก็มองวิวโล่งๆ วิวทะเลไปได้ด้วยนะครับ ในส่วนห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำสเกลมาตรฐานนะครับ แต่ว่าเขาจะมีความเก๋ก็คือมีการใส่เป็นกระจกใสไว้ให้ตรงฝั่งนี้นะครับ แสงธรรมชาติจะได้เข้าได้ด้วย แล้วก็อย่างที่บอกครับทุกมุมมองมาพักตากอากาศ ทุกมุมมองของห้องที่เราอยู่สามารถจะ take view ทะเลได้นะครับ ก็มี shower ให้นะครับ มีสุขภัณฑ์ แล้วก็มีเว้นช่องเก็บของอะไรก็ว่ากันไปตาม standard คอนโดนะ ที่นี่ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ตารางเมตรละประมาณ130,000นะครับ ก็ขึ้นไปถึงแสนปลายๆก็ใครสนใจก็ลองมาดูกัน เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งยังมีห้อง one bedroom อีกห้องหนึ่งให้ดูกัน